ไปเริ่มต้นกันที่มณฑลทหารบกที่ 24 ประกอบพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทย พลตรียุทธนามีทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เป็นประธานพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล และสวนสนามของทหารจากมณฑลทหารบกที่ 24 หน่วยทหารบกทหารอากาศ ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีจำนวน 5 กองพันเนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี 2567 เดิมทุกปีที่ผ่านมารัฐบาลกำหนดให้วันที่ 25 มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย ต่อมารัฐบาลได้ประกาศกำหนดให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย โดยถือเอาวันที่ 18 มกราคม 2550 เป็นปีแรกที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงกับวันที่สมเด็จพระนเรศวรทรงมีชัยชนะในการกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราช สำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เป็นการประกาศตนให้ผู้บังคับบัญชา และประชาชนได้ทราบว่าทหารพร้อมจะเสียสละชีวิตเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และผืนแผ่นดินไทย โดยทหารที่ได้ร่วมพิธีแล้วจึงจะถือว่าเป็นทหารที่สมบูรณ์ ในการนี้นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 24 กำลังพล พร้อมอดีตผู้บังคับบัญชา สื่อมวลชนร่วมเป็นเกียรติในพิธีในครั้งนี้
ธิปไตย ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์อย่างยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน อันเป็น
วันทยา ต้น ยกอก ตั้ง
The Oath of Allegiance to the Colors นะคะ ซึ่งธงชัยเฉลิมพลค่ะก็เป็นธงประจำหน่วยทหารนะคะ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 24 ระหว่างมณฑลทหารบกที่ 24 กรมทหารราบที่ 13 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 และกอง
สวนสนามที่ 1 นะคะผลัด 3 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาค่ะผู้บังคับ
ผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
วดีพระพนำ พงศ์สมัครและร้อยตรีธัญพัฒน์ชัยสวัสดิ์